สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ around the world เลยนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีนะคะ สบายดีกันทุกคนเนาะ คุณแม่นะคะก็ วันนี้นะคะอากาศก็แบบว่า แดดมานะคะ ฝนมา ฝนไปแล้วก็แดดมา แดดไปอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไปสลับกันมานะคะ คุณแม่ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แล้วก็ แฮร์รี่ก็ไปโรงเรียนเนาะ วันนี้วันจันทร์นะคะ 10 พฤษภาคม 2564 นะคะ คุณแม่ก็เลยคิดว่า อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เนาะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะที่ วันก่อนใช่ไหมคะที่คุณแม่มาแนะนำตัวเนาะแล้วคุณแม่ก็ได้พูดไปว่า เดี๋ยวคุณแม่จะมาแชร์ใช่ไหมคะว่า คุณแม่เนี่ยเจอสามีคุณแม่ที่ไหนเนาะสามีฝรั่งนะคะค่ะเจอคุณพ่อแฮร์รี่ที่ไหนนะคะ ก็ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะเพราะว่า <laughs> คุณแม่ไม่อยากจะแบบว่าอ้อมอ้อมแบบทะเลมหาสมุทรอะไรเงี้ยเพราะคุณแม่เป็นคนที่บางทีก็แบบว่าชอบแบบพูดอ้อมโลกอะไรเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คุณแม่เจอสามีที่ไหนนะคะ <coughs> มีเสลดนิดนึงนะเพื่อนๆขอโทษทีค่ะ หลังจากที่คุณแม่ใช่ไหมคะเรียนจบเนาะเรียนจบแล้วคุณแม่ก็ไปทำงานอยู่บริษัท consult ใช่ไหมคะที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนาะแล้ว คุณแม่ก็ ไปทำงานที่เป็นลูกจ้างค่ะลูกจ้างราชการเนาะลูกจ้างราชการอยู่ที่กรมกรมหนึ่งเนาะ ที่แถวซอยอารีใช่ไหมคะ คือคุณแม่ก็จำไม่ได้แล้วค่ะว่าคุณแม่เนี่ยเจอ คือรู้จักกับคุณพ่อแฮร์รี่เนี่ยตอนแรกๆเลยน่าจะเป็นช่องทางทางออนไลน์น่าจะเป็นสมัยนั้นเนี่ยมันไม่มี Facebook หรือว่ามีไลน์อะไรใช่ไหมคะเพื่อนๆมันก็จะเป็นแบบว่า <coughs> MSN อะไรเงี้ยค่ะคือจำได้ว่า คุยแชททางอีเมลเนี่ยแหละค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะไม่รู้ว่ามายังไงอะไรยังไงนะน่าจะเป็นตั้งแต่สมัยที่คุณแม่เรียน ปี 4และอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ไปบังเอิญรู้จักกับเว็บ อะไรเว็บหนึ่งอย่างนี้หรือเปล่าก็คือไม่แน่ใจเนาะแต่ที่จำได้ก็คือคุยกันทางอีเมลเนาะ MSN นะคะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ย คือแฟนก็จะแบบว่าคือเขาจะเป็นคนที่ชอบเมืองไทยมากๆใช่ไหมคะชอบเมืองไทยมากๆแล้วก็จะ ไปเมืองไทยอะบ่อยประมาณปีละ 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขอโทษค่ะ ไปเมืองไทยบ่อยนะประมาณปีละ 2-3 ครั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่ได้แบบว่าอะไรนะคะคือทุกครั้งที่เขาไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เขาแบบมีคอนโดอยู่ที่เมืองไทยนะอะไรอย่างเงี้ยไปแบบว่า เอออยากรู้จักเราอะไรเงี้ยไปดินเนอร์ไปดินเนอร์ด้วยกันไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่เราก็แบบว่า คือเราก็ไม่สะดวกเพราะตอนนั้นเนี่ยเราก็คุยแบบว่าเราก็มีคนคุยอยู่แล้วกับคือคนไทยอะไรเงี้ย คือคุณแม่ก็จะแบบก็ตามประสาค่ะก็ตามประสาแบบว่า เด็กนักศึกษาอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าคบแบบ มีฟงมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นนักศึกษาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมคะ เออ ก็ <coughs> ก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเขาก็ไปไปมามาหลายรอบใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งแรกเลยที่เจอกันจริงๆนะคะก็คือว่าคุณแม่เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณแม่เนี่ย อกหักพอดีโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ช่วงอกหักเพราะช่วงนั้นเนี่ยคือช่วงที่แค่เจอกันนะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่ว่าจะคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเจอกันครั้งแรกอะที่ วิลล่าอารีนะคะวิลล่าอารีไปทานข้าวกลางวันด้วยกันนะคะไปทานข้าวกลางวันด้วยกันเนาะก็ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เนี่ย ก็ทำงานใช่ไหมคะไปทำงานเนาะเป็นวันที่คุณแม่ทำงานแล้วก็ พอดีเนี่ยก็คุยกันแชทกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า เออเดี๋ยวเขาเนี่ยจะต้องไปแถว เราเจอกันหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าถ้าไม่ไปดินเนอร์เนี่ยก็ ทานอาหารกลางวันด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเออ คุณแม่ก็เลยบอกว่าเออแล้วคุณอยู่ตรงไหนล่ะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาอยากจะไปตรงที่ที่มันแบบมีรถไฟฟ้าผ่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งคุณแม่เนี่ยก็ทำงานอยู่ซอยอารีอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลย <coughs> คุณแม่ก็เลยบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็มาทานข้าว กลางวันกันที่ซอยอารีไหมเออที่วิลล่าอารีอะไรเงี้ย ก็โอเควันนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เลยได้เจอกันเนาะก็เลยได้เจอกันแล้วคุณแม่ก็ คุณแม่หนาวจังเลยเดี๋ยวคุณแม่ขอแบบใส่เสื้อก่อนนะไหมคะทุกคนค่ะจริงๆคุณแม่นั่งอยู่ในห้อง conservatory ถ้ามันมีแดดนะมันก็จะอุ่นนะคะแต่ว่าวันนี้มันแดดมาแดดไปอะเพื่อนๆค่ะเนาะเออเดี๋ยวขอใส่เสื้อก่อน เออค่อยยังชั่วหน่อยนะคะเสื้อที่แบบ พี่รุ่นพี่ที่เนี่ยค่ะให้มานะพี่คนไทยที่รู้จักกันนะคะให้มาก็แบบว่า เออพี่แกก็น่ารักนะคะ เออพูดถึง ต่อนะคะพูดถึงว่าก็เลยไปทานข้าวกันที่วิลล่าอารีเนาะ ก็แบบว่ายังจำได้นะคะว่า แวบแรกที่เจอกันเราก็คิดว่าเออผู้ชายคนนี้แบบไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดแค่ว่าเออก็ ฝรั่งคนหนึ่งคือเราก็ไม่เคยแบบว่าไปเดทหรือไปอะไรกับฝรั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไปทานข้าวหรืออะไร ซึ่ง ก็แบบว่า คุณแม่ก็ไปทานข้าวเฉยๆเนาะก็ยังจำได้ว่าเอออาหารที่เขาสั่งอะ แล้วแบบว่าตอนแรกอะคุณแม่ก็คิดว่า หุยแบบ คือแบบแล้วมันเป็นการไปทานข้าวที่แบบมันไม่ใช่แบบมาแบบทานสั่งอะไรที่แบบเต็มโต๊ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็คือแบบเจอกันแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนเราเจอแบบว่า เหมือนเราเจอเพื่อนคนหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ทานข้าวเปล่ากับ เขาก็สั่งข้าวเปล่ากับ แกงเขียวหวานไก่นะคะ แล้วคุณแม่ก็แบบว่าก็สั่งอาหารจานเดียวเนาะคุณแม่ก็สั่งคุณแม่ก็ทานก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ทานข้าวเสร็จก็แบบก็คุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะ <coughs> ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษละอะไรนะคะก็คิดว่าก็มีฝรั่งคนหนึ่งอยากเจอเราก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราก็คุยกันสักพักแล้วทางออนไลน์เนี่ยก็ลองเจอเขาซะหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปดินเนอร์อะไรกับเขาใช่ไหมคะ เสร็จก็เขาก็ไปส่งคุณแม่เนาะก็คุยกันตามปกติแล้วเขาก็ไปส่งคุณแม่ขึ้นรถ ตุกตุกอะค่ะเข้าไป ที่กรมเพราะคุณแม่ต้องไปทำงานต่อใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย ก็มีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะคนหนึ่งเนาะ เขาก็เห็นจังหวะนั้นเขาก็เห็นพอดีนะคะเขาก็ทักคุณแม่นะคะถามคุณแม่ว่า ไหมใครอ่ะแบบแฟนเหรออะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ก็รีบแบบ ตอบทันทีนะคะว่า อุ้ยไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเนี่ยไม่ชอบผู้ชายที่แบบว่า คือเขาจะมีรอยสักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็คุณแม่ก็ไม่ชอบแบบผู้ชายสักอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะมีอายุมากกว่าเราเนาะอายุมากกว่าเราแบบว่าแก่กว่าเราแบบเยอะอะค่ะแล้ว เออ แล้วก็ ยังไงอะคะคือเราก็ตอบไปโอ๊ยไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันเป็นไปไม่ได้ซึ่งวันนี้ที่พอหลังจากที่คุณแม่คบกันแล้วก็แต่งงานกันเนี่ยคุณแม่ก็นึกย้อนถึงเรื่องราวในวันนั้นมันก็ตลกดีนะที่แบบว่าเรารีบตอบว่าอุ๊ยไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้อุ๊ยฉันไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วในใจเราก็คิดในใจอะนะคะว่าอุ๊ยฉันไม่เอาหรอกแบบอุ๊ยแก่ขนาดนี้หล่อก็ไม่หล่ออะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> มีใครเคยเจอแฟนตัวเองแล้วแบบอยู่ในอารมณ์นั้นบ้างไหมคะที่แบบว่าโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกไม่ใช่หรอกฉันไม่เอาหรอกอะไรแบบเนี้ยโอ้แล้วคุณแม่จะบอกว่าคนเราบางทีอะเราไม่ชอบอะไรอะมันก็มักจะได้แบบนั้นเนาะมันก็จะมักจะได้แบบนั้นแล้วก็เขาก็เป็นทำอาชีพที่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบแล้วเขาก็มีแบบว่า คือเขามีอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบไม่ชอบอะประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะคือมันเหมือนคำสุภาษิตที่เขาว่าคนเราแบบว่าไม่ชอบอะไรก็มักจะได้แบบนั้นอะไรอย่างนี้เนาะ คุณแม่ก็แบบนึกมาย้อนนะคะคุณแม่ก็เลยเนี่ยค่ะจำเล่าสู่กันฟังเนาะว่าคุณแม่เนี่ยเจอกันครั้งแรกเนี่ยที่ไหนเนาะก็คือที่ซอยวิลล่าอารีไปทานข้าวกลางวันด้วยกันนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่คบกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็คือ เหมือนคือคุณแม่ก็มีคนที่คุณแม่คุยด้วยอยู่นะคะเป็นคนไทยที่แบบว่าคบคุยด้วยอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้แบบว่าอะไรเนาะ จนแบบว่าจนมาวันหนึ่งที่แบบว่าจนหลายปีผ่านไปประมาณ 2-3 ปีคุณแม่ไม่แน่ใจเนาะ ค่ะ เออ เขาก็ เหมือนประมาณเขาก็ไปไปมามาเมืองไทยหลายรอบเนาะแล้วคุณแม่เองก็อยู่ในช่วงที่ว่าที่คุณแม่เล่าไปเมื่อคลิปที่แล้วว่ามันเป็นช่วงอายุ20เท่าไหร่24ถึง26ใช่ไหมคะมันเป็นช่วงเบญจเพสของคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็ ยังไงอะคะ คือมันประสบปัญหาหลายอย่างอะทั้งที่แบบว่า ทั้งเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องแบบว่าความรักเรื่องงานเรื่องอะไรที่ว่า มันเจอแต่ความแบบผิดหวังอะมันรู้สึกมันมีแต่สิ่งที่แบบว่ามันไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนาะคุณแม่ก็เลยแบบว่า แล้วเราก็ คิดจะเปลี่ยนงานนู่นนี่นั่นคือเหมือนเราก็ได้คุยกับเขามากขึ้นอะเริ่มคุยมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้เป็นแฟนอะไรนะคะก็อุ้ยคลิปนี้ยาวแล้วนะคะ10 นาทีแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปแบบต่อๆไปแล้วกันนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะมาเล่าเนาะว่าคุณแม่เนี่ยเริ่มที่จะแบบว่าตัดสินใจที่จะคบกันเป็นแฟนเนี่ย เมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าวันนี้คลิปนี้มันยาวแล้วนะคะก็ยังไงนะคะถ้า ยังไงอะถ้าชอบคลิปคุณแม่นะคะก็เพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็คอมเมนต์นะคะแล้วก็รอ ติดตามเนาะ รอติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะก็ รอฟังคลิปคุณแม่นะคะก็ถ้าคุณแม่มีโอกาสเนี่ยคุณแม่ก็จะมาเล่าแชร์กันฟังเรื่อยแชร์สู่กันฟังเรื่อยๆเนาะอะไรที่คุณแม่จะสามารถเล่าได้นะอะไรที่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากๆแล้วก็ไม่ได้เป็นการที่จะทำให้แบบว่า มันจะกระทบความสัมพันธ์ในเรื่องของ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องทั่วๆไปเป็นเรื่องที่แบบว่า สามารถเล่าได้อะไรเงี้ยคุณแม่ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแบบว่า เป็นเหมือน ยังไงอะ กรณีศึกษาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาไว้ให้เพื่อนๆแบบว่าได้แบบว่า แบบ เข้ามาชมอะไรอย่างงี้เนาะค่ะค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะก็ยังไงวันนี้นะคะคลิปนี้ก็ยาวแล้วยังไงวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะดูแลสุขภาพเนาะ take care ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณแม่พาคุณแม่ไปด้วยนะคะพาคุณแม่ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวก่อนนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ